I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าแอนดี้โรเบิร์ตสันมีโอกาสพักยาวเป็นจนถึงปีหน้าหลังได้รับบาดเจ็บไหล่หลุดจากเกมทีมชาตินัดล่าสุดนะครับ หลังจากเป็นที่รู้กันดีนะครับว่าแอนดี้โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายพลังม้าจากสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้รับบาดเจ็บหนักจากเกมทีมชาตินัดล่าสุดที่ทีมชาติสกอตแลนด์นั้นพ่ายแพ้กับทีมชาติสเปนไป สองประตูต่อศูนย์ โดยแอนดี้โรเบิร์ตสันได้รับบาดเจ็บจากการเข้าปะทะกับอูไนซิมอนผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนจนทั้งคู่ล้มลงไปแต่ในขณะที่อูไนซิมอนล้มลงไปนั้นน้ำหนักตัวของเขานั้นก็ได้ไปทับลงบนไหล่ขวาของแอนดี้โรเบิร์ตสันแบบพอดิบพอดีนะครับจนทำให้หัวไหล่ของแอนดี้โรเบิร์ตสันนั้นหลุดออกไปและต้องเปลี่ยนตัวแอนดี้โรเบิร์ตสันออกจากสนามในทันทีนะครับ โดยหลังจากจบเกมนะครับทางด้านของสตีฟคลาร์กผู้จัดการทีมชาติสกอตแลนด์ก็ได้ออกมากล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าผมได้ทำการตัดสินใจในทันทีที่จะถอดแอนดี้โรเบิร์ตสันออกจากเกมการแข่งขันและส่งตัวเขาให้กับสโมสรลิเวอร์พูลในทันทีเพื่อให้ทีมแพทย์นั่นประเมินอาการบาดเจ็บมันเป็นอุบัติเหตุที่ทุกคนก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นและผมก็มองว่าโรเบิร์ตสันจะไม่เป็นอะไรมากและจะกลับมาช่วยเหลือทีมชาติได้อีกครั้งในช่วงเดือนพฤศจิกายน โดยล่าสุดทางด้านผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้านกระดูกก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าอาการบาดเจ็บของแอนดี้โรเบิร์ตสันนั้นบางคนอาจจะมองว่าไม่ร้ายแรงเพราะอาการบาดเจ็บไหล่หลุดนั้นมักจะหายได้เองใน สองถึงสาม สัปดาห์ถ้าหากมีการดัดหัวไหล่ให้ไล่รองลงมาตามสรีระที่ถูกต้องแต่ที่นั้นนะครับเคยมีรายงานมาว่านักเตะบางคนที่ไหล่หลุดนั้นเคยต้องพักรักษาตัวยาวถึง สามถึงสี่ เดือนมาแล้วก็เคยมีให้เห็นเช่นเดียวกันซึ่งแน่นอนว่าปัจจัยสำคัญในเรื่องนี้ก็คือความมั่นคงของไหล่ที่ทีมแพทย์ประจำสโมสรจะต้องสแกนให้ละเอียดเพราะณตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าหัวไหล่ของแอนดี้โรเบิร์ตสันนั้นจะหลุดออกมาในลักษณะไหนกันแน่และตามปกติแล้วผู้ป่วยหัวไหล่หลุดนั้นมักจะใช้ระยะเวลาพักรักษาตัวประมาณหนึ่งเดือนแต่ถ้าหากหัวไหล่ของแอนดี้โรเบิร์ตสันได้รับบาดเจ็บที่รุนแรงจนต้องเข้ารับการผ่าตัดแล้วแล้วก็อาจจะต้องพักยาวที่ไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ เดือนเลยทีเดียวหรือก็คือให้บอกลาการลงสนามในปีนี้ไปได้เลยดังนั้นเราจำเป็นจะต้องรอผลสแกนของแอนดี้โรเบิร์ตสันอย่างละเอียดอีกครั้งซึ่งน่าจะได้รับรายงานเรื่องนี้ในวันศุกร์นี้ตามเวลาประเทศอังกฤษโดยถ้าหากว่าแอนดี้โรเบิร์ตสันนะครับได้รับบาดเจ็บไม่ร้ายแรงแล้วแล้วก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลา รักษาตัวประมาณหนึ่งเดือนกว่าจะหายขาดดังนั้นเขาจะพลาดลงเล่นเกมการแข่งขันของลิเวอร์พูลที่ไม่ต่ำกว่าเจ็ดนัดเลยทีเดียวแต่ถ้าหากว่าสถานการณ์มันเลวร้ายกว่านั้นแล้วแล้วก็อาจจะไม่ได้กลับมาลงสนามทุกนัดในปีนี้อีกต่อไปแล้วหรือคิดเล่นๆก็คือไม่ต่ำกว่าสิบเจ็ดนัดเป็นอย่างน้อยแน่นอนนะครับว่าตอนนี้ทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปนั้นคงเตรียมที่จะมอบตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวจริงให้กับคอสตาสซิมิกาสอย่างแน่นอนโดยในการนี้ซิมิกาสลงสนามให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วสี่นัดและเป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ถูกใช้งานเจ็ดนัดจากจำนวนแมตช์การแข่งขันทั้งหมดและไม่แน่ว่าสถานการณ์ณตอนนี้อาจจะทำให้คอสตาสซิมิกาสกลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งก็มีความเป็นไปได้สูงเลยล่ะฮะโอ้โห งานเข้าเลยทีเดียวนะครับไอ้เหี้ยเอ้ยโปรแกรมทีมชาติเท็ดเรียกอีกแล้ว ริชาร์ดดันแนะนำอีวานเฟอร์กูสันว่าลิเวอร์พูลคือทีมที่จะพาเขาประสบความสำเร็จในอาชีพการค้าแข้ง ริชาร์ดดันนะครับอดีตกองหลังตัวเก่งจากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ได้ออกมาคำแนะนำไปยังอีวานเฟอร์กูสันกองหน้าดาวรุ่งฝีเท้าจัดจ้านจากสโมสรไบรตันว่าควรที่จะย้ายทีมเป็นการด่วนเพื่อการเติบโตในอาชีพการค้าแข้งและการย้ายไปค้าแข้งกับสโมสรที่มีลุ้นแชมป์ในทุกๆฤดูกาลนั้นจะทำให้ตัวของเขานั้นกลายเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ได้ไม่ยากแต่ถึงนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกเป็นอย่างมากนะครับนั่นก็เพราะว่าริชาร์ดดันกลับไม่แนะนำให้ดาวรุ่งรายนี้ย้ายไปแข่งขันกับอดีตต้นสังกัดเก่าของเขาอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ทั้งๆที่เป็นทีมที่ดีที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกในเวลานี้นะครับ โดยริชาร์ดดันนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดโดยกล่าวยกย่องไปที่โรเบโตดาชาบีกุนซือของไบรตันที่ให้โอกาสและปลุกปั้นนักเตะรายนี้จนก้าวขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่และทำผลงานแจ้งเกิดได้อย่างน่าตื่นตะลึงจนทำให้ณตอนนี้มีหลายสโมสรดังในพรีเมียร์ลีกต่างก็อยากได้ตัวกองหน้าดาวรุ่งรายนี้ไปร่วมทีมด้วยกันทั้งนั้นแน่นอนว่าณตอนนี้นะครับถือได้ว่าอีวานเฟอร์กูสันเป็นนักเตะที่ทางไบรตันหวงแหนเป็นอย่างมากและเป็นเรื่องที่ยากมากที่ทีมนกนางนวลจะยอมปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมไปแบบง่ายๆนั่นเพราะในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็เคยยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวนักเตะรายนี้มาแล้วครั้งหนึ่งในราคา ห้าสิบ ล้านปอนด์แต่ถูกทางไบรตันตอบปฏิเสธในทันทีเพราะมองว่าค่าตัวจำนวนแค่นี้ไม่มีทางที่จะได้ตัวอีวานเฟอร์กูสันไปร่วมทีมอย่างแน่นอนเพราะมันน้อยจนเกินไป โดยทางด้านริชาร์ดดันนะครับก็มองว่าอีวานเฟอร์กูสันควรที่จะมองเรื่องอนาคตของตัวเขาเองได้แล้วและเขาก็แนะนำว่าให้ตัวของดาวรุ่งรายนี้ย้ายไปค้าแข่งกับลิเวอร์พูลหรือไม่ก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นการดีที่สุดแต่ถ้าตัวของอีวานเฟอร์กูสันสามารถย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลได้แล้วแล้วก็เขาจะได้รับการสั่งสอนจากเจอร์เก้นคล็อปซึ่งก็เชื่อได้ว่ากองหน้าดาวรุ่งรายนี้จะกลายเป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงระดับโลกในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอนและตรงกันข้ามอีวานเฟอร์กูสันจะไม่มีทางก้าวขึ้นมาเป็นกองหน้าระดับโลกได้อย่างแน่นอนถ้าหากตัวของเขานั้นอยู่ข้างๆกับไบรตันต่อไปผมคิดว่าอีวานเฟอร์กูสันคงจะต้องคิดถึงเรื่องอนาคตของเขาได้แล้วเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงมากและไบรตันอาจจะเล็กเกินไปแล้วสำหรับตัวของเขาผมมองว่านักเตะรายนี้เกิดมาเพื่อเป็นผู้ชนะดังนั้นการได้ไปค้าแข่งกับทีมที่มีลุ้นแชมป์ใน ทุกๆฤดูกาลนั่นจะทำให้ตัวของเขานั้นแข็งแกร่งตั้งแต่ยังเป็นนักเตะดาวรุ่งและลิเวอร์พูลก็เป็นทีมที่มีความเหมาะสมที่จะทำให้ความสามารถของเขานั้นได้เปล่งประกายออกมาเพราะว่าเขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถรอบด้านดังนั้นถ้าหากจะมีข้อเสนอจากลิเวอร์พูลยื่นเข้ามาแล้วแล้วก็ผมก็แนะนำว่าอีวานเฟอร์กูสันควรที่จะรับมันเอาไว้ในทันทีเพราะมันจะดีสำหรับอนาคตของเขาอย่างแน่นอนนะฮะ ลิเวอร์พูลเตรียมทาบทามแม็กแอเบิร์ตเข้ามาเป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่แทนที่ของยอกสมาเกตที่ไม่ได้ไปต่อนะครับสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราครับทีมดังในศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษตัวเป็นข่าวอีกครั้งว่าในตอนนี้ทีมดังแห่งถิ่นเมอร์ซีไซด์ทีมนี้กำลังเตรียมที่จะทาบทามแม็กแอเบิร์ตอดีตผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรอาบาเลซิกเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของลิเวอร์พูลแทนที่ของยอกสมาเกตที่เซ็นสัญญาระยะสั้นเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นโดยจะเข้ามาทำหน้าที่นี้ต่อจากจูเลียนวอร์ดที่ลาออกไป โดยรายงานนี้มาจากสปอร์ตบิลนะครับสื่อกีฬาชื่อดังของเมืองเบียร์ก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นมีความต้องการเป็นอย่างมากที่อยากจะได้ตัวแม็กซ์แอเบิร์กเข้ามาเป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของลิเวอร์พูลโดยทางลิเวอร์พูลนั้นเล็งเห็นสายตาอันเฉียบคมของผู้อำนวยการกีฬารายนี้เป็นอย่างมากหลังจากที่ตัวของคนนั้นคว้าตัวนักเตะมากมายเข้าสู่ทีมอาบาไลซิกและสามารถขายทำกำไรได้อย่างงามในช่วงที่ผ่านมาและนักเตะอย่างอิบราฮิมาโกนาเต้และโดมินิกบอสไลน์นั่นก็ถือได้ว่าเป็นผลงานของแม็กซ์เอเบิร์กเช่นเดียวกันนะครับโดยรายงานฉบับนี้ยังกล่าวต่อไปว่าลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องดวลกับไบเยิร์นมิวนิกในการไล่ล่าตัวผู้อำนวยการกีฬารายนี้หลังจากที่ณตอนนี้ทางด้านทีมเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกนั้นก็แสดงความชัดเจนออกมาด้วยเช่นเดียวกันว่าอยากจะได้ตัวแม็กซ์แอเบิร์กเข้ามาเป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของสโมสรของพวกเขาเป็นอย่างมากแม้ว่าที่ผ่านมานั้นแม็กซ์เอเบิร์กจะถูกทางอาบาเลซิกสั่งให้หยุดปฏิบัติงานชั่วคราวเนื่องจากมีปัญหากันภายในแต่ถึงนั้นตัวของแม็กซ์เอเบิร์กก็ยังคงมีสัญญาผูกมัดกับทางด้านอาบาเลซิกจนถึงช่วงสิ้นสุดเดือนธันวาคมนี้ดังนั้นถ้าหากลิเวอร์พูลจะดึงตัวแม็กซ์เอเบิร์กเข้ามาเป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ในทันทีแล้วแล้วก็ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาจำนวนห้าล้านยูโรให้กับทางด้านอาบาไลซิกโดยทางด้านของบิลลี่โฮแกนนะครับ ซี อี โอ ของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นก็กำลังตกเป็นข่าวว่าตัวของเขานั้นได้ทำการติดต่อไปยังแม็กซ์เอเบอร์ด้วยตัวของเขาเองเพื่อเชิญมาให้เป็นผู้อำนวยการกีฬาทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลซึ่งแน่นอนว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลมีความหวังที่สูงพอสมควรในการคว้าตัวแม็กซ์เอเบอร์เข้าสู่ทีมแอนฟิลด์นะครับนั่นก็เพราะว่าตัวของเขานั้นมีเอเย่นเป็นคนเดียวกันกับของเจอร์เก้นคล็อปบอสของเรานั่นเองนั่นจึงทำให้การเจรจาเรื่องนี้ไม่น่าจะต้องพบกับความยากลำบากแต่อย่างใดนะฮะโดยผลงานที่เด่นชัดที่สุดของแม็กเอเบอร์นั่นก็คือการคว้าตัวนักเตะอย่างมาโกรอยส์กรัสนิชากาและมาร์คอังราแตสเตเกนเข้ามาปลุกปั้นจนมีชื่อเสียงโด่งดังฉะนั้นทำให้เชื่อได้ว่าแม็กซ์เอเบอร์จะสามารถใช้สายตาอันเฉียบคมคว้าตัวนักเตะฝีเท้าดีเข้าสู่ทีมลิเวอร์พูลได้ในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ
I would love to drown. I need
อดีตแข้งไม่ชัวร์โบเว่นจะแทนที่ซาลาห์ที่ลิเวอร์พูลได้ ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวกับจาร์รอดโบเว่นปีกตัวเก่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดโดยพวกเขามองว่านี่คือตัวแทนของโมเมซาลาห์แต่เกลนจอห์นสันกลับมีข้อสงสัยในเรื่องนี้ เกลนจอห์นสันนะครับอดีตแบ็คขวาของทีมลิเวอร์พูลยอมรับว่าเขาไม่แน่ใจว่าจาร์รอดโบเว่นปีกเวสต์แฮมยูไนเต็ดคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะสามารถเป็นตัวแทนของโมเมซาลาห์ได้ ปีกหมายเลขสิบเอ็ดของหงส์แดงกำลังตกเป็นข่าวกับลีกซาอุดิอาระเบียอย่างหนักทำให้พวกเขาต้องมองหาตัวแทนหากนักเตะย้ายทีมซึ่งสตาร์ในวัย ยี่สิบหก ปีของทีมขุนค้อนก็คือตัวเต็งที่ย้ายเข้ามาทำหน้าที่หนึ่งกล่าว อย่างไรก็ตามเกนจอห์นสันให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าผมไม่รู้นะว่าเขามีคุณสมบัติที่ดีพอที่จะยกระดับฝีเท้าตัวเองขึ้นได้อีกหรือไม่แม้ว่าเขาเล่นได้ดีกับเวสต์แฮมและยิงประตูได้ก็จริงแต่การที่จะบอกว่านี่คือตัวแทนของโมซาลาห์ที่ลิเวอร์พูลนั้นมันเป็นฟุตบอลคนละระดับกันเลยนะอดีตแบ็คขวาของหงส์แดงของเราโดยสำหรับผลงานของโบเว่นในซีซั่นนี้เจ้าตัวยิงไปแล้วห้าลูกกับหนึ่งแอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมดแปดนัดให้กับเวสต์แฮมโดยพาทีมรั้งอันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนอยู่ณเวลานี้นะฮะ ต้นซีซั่นพอไหวไหมห้าสิ่งที่เห็นจากลิเวอร์พูลหลังผ่านไปแปดเกมในศึกพรีเมียร์ลีกห้าสิ่งจากหงส์ช่วงต้นซีซั่น ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับออกสตาร์ทฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับหากมองจากภาพรวมทั้งหมดโดยทั้งฟอร์มการเล่นโดยรวมเล่นกันเป็นทีมและผลงานของนักเตะแต่ละคนที่ต้องบอกเลยนะครับว่าน่าประทับใจพอสมควรซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้พวกเขาติดอยู่ในกลุ่มท็อปโฟร์ หงส์แดงเก็บได้ สิบเจ็ด คะแนนจากทั้งหมด ยี่สิบสี่ แต้มนะครับในการเล่น แปด เกมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในซีซั่นนี้แถมพวกเขาอาจจะทำผลงานได้ดีกว่านี้ก็ได้นะครับถ้าหากไม่เกิดเหตุดราม่า วี เอ อาร์ ในแมตช์ที่แพ้แก่เดียทอนท็อตแนมฮอตสเปอร์ สำหรับเรื่องการลุ้นแชมป์ลีกก็ต้องบอกเลยนะครับว่ายังอีกไกลเนื่องจากยังมีอีกหลายแมตช์ที่ยังต้องลงชิงชัยแต่สิ่งที่น่าประทับใจที่แสดงให้เห็นนั่นก็คือฟอร์มการเล่นของทีมที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและแข็งแกร่งมากกว่าเดิมนับตั้งแต่ที่เจอร์เก้นคล็อปจัดการยกเครื่องหลายตำแหน่งโดยเฉพาะแผงมิดฟิลด์ ในช่วงพักเบรกทีมชาติแม้อาจจะทำให้สาวกเดอะค็อปรู้สึกหงุดหงิดใจหน่อยนะครับเพราะทีมกำลังทำผลงานติดลมบนแต่อย่างน้อยหากคิดในมุมบวกก็ถือได้ว่าเป็นการทบทวนสิ่งที่แฟนบอลได้เห็นในเกมลีกจนกระทั่งถึงณตอนนี้ งานนี้ก็เลยขอเลือกห้าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะเกิดขึ้นกับ The Red ในช่วงแปดเกมแรก หนึ่ง แชมป์เก่าก็โดนสอยร่วงได้ หลายคนมักจะมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมที่ล้มยากมีทรัพยากรมากมายให้เลือกได้ใช้งานรวมทั้งมีงบประมาณสำหรับการเสริมทัพแบบยืดหยุ่นนั่นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่พวกเขาเป็นทีมที่หาใครที่จะก้าวขึ้นมาทัดเทียมได้ สิ่งนี้ลิเวอร์พูลรู้ซึ้งเป็นอย่างดี เพราะพวกเขาสามารถคว่ำทัพเรือใบสีฟ้าออกจากบัลลังก์วังทองในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสอง และก็ยังคงขับเคี่ยวชิงชัยกับแมนเชสเตอร์จนถึงวันสุดท้ายของเกมลีกมาแล้วถึงสองครั้งภายใต้การฟาดฟันกันด้วยกึ๋นระหว่างเจอร์เก้นคล็อปและเป๊ปกัวเดียล่า ปัจจุบันต้องยอมรับนะครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก้าวไปไกลกว่าหงส์แดงแต่กระนั้นก็ไม่ใช่ว่าพวกเขาจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในลีกเหมือนเมื่อก่อนเพราะล่าสุดพวกเขาก็ต้องเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากในการแพ้สองแมตช์ติดต่อกันให้กับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์และไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบแปดปีของทีมเลยทีเดียว ประวัติศาสตร์บ่งชี้ว่ายังไม่มีทีมไหนที่สามารถชูโทรฟี่แชมป์ลีกได้สี่สมัยติดต่อกันในอังกฤษส่วนสถานการณ์ของลิเวอร์พูลตามหลังแมนซิตี้แค่แต้มเดียวเท่านั้นในช่วงฟีฟ่าเดย์ทั้งๆที่โปรแกรมในช่วงต้นซีซั่นของทีมยากกว่าเรือใบสีฟ้าซะอีกซึ่งแน่นอนว่าลิเวอร์พูลมีศักยภาพนะครับที่จะสามารถเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องและพร้อมไล่ล่าความสำเร็จในซีซั่นนี้หลังพวกเขาแสดงให้เห็นถึงผลงานชั้นยอดและสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งในการปะทะกับเชลซี สเปอร์ ไบรตัน และนิวคาสเซิลมาแล้ว สอง ตำแหน่งเบอร์หกยังไม่ลงตัว ลิเวอร์พูลผ่านคว้าตัวมอยเซกายเซโดและโรเมโอลาเวียในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยสุดท้ายพวกเขาก็เบนเข็มไปเซ็นสัญญากับวัตรุเอนโดจากสตุตการ์ดแต่ดูว่ากัปตันทีมชาติญี่ปุ่นยังไม่ค่อยได้รับความไว้วางใจนั่นทำให้นักเตะได้ลงเล่นตัวจริงในเกมลีกแค่แมตช์เดียวเท่านั้นปัจจุบันอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เติมเต็มในตำแหน่งกองกลางตัวรับแต่ดูเหมือนหลายคนรู้สึกว่าการจับนักเตะไปยืนในตำแหน่งนั้นมันเป็นการใช้งานที่ผิดที่และไม่เหมาะสมเลยเมื่อเปรียบเทียบกับศักยภาพที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มีอยู่ในตัว มีบางคนเชื่อว่าไรอันสกาเปนแบร์อาจจะเข้ามาตอบโจทย์ในการเล่นในตำแหน่งผู้เล่นหมายเลขหกได้แต่กระนั้นนายใหญ่เชอร์มันเลือกที่จะเซ็นสัญญากับสตาร์ชาวฮอลแลนด์ก็เพราะว่ามองว่าเขาเหมาะสมอย่างยิ่งกับบทบาทกองกลางหมายเลขแปดหรือ box to box ฉะนั้นคำถามในเวลานี้ก็คือลิเวอร์พูลจะเอาใครมาเล่นในตำแหน่งเบอร์หกโดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ภายในทีมหรือจะควักกระเป๋าเสริมทัพใหม่ในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะรอบที่สองเดือนมกราคมนี้เพราะถ้าฝืนใช้แม็กอลิสเตอร์ต่อไปมีแต่ทำให้ทีมเสียประโยชน์ไปเปล่าๆตอนนี้เดอะเรดมีรายงานว่ากำลังจับตามองอันราสตาร์ดังของทีมฟูมิเนเซ่และมีความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะกระชากตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทัพในช่วงตลาดแข้งหน้าหนาวนี้ ในช่วงตลาดแข้งฤดูหนาวซึ่งถ้าหากทำสำเร็จน่าจะช่วยทีมพัฒนาผลงานได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม สาม ยูโรปาลีกโอกาสของดาวรุ่ง นี่ไม่ใช่เป้าหมายที่ลิเวอร์พูลตั้งเอาไว้เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ในเมื่อทีมไม่สามารถทำอันดับติดท็อปโฟร์ได้ก็ต้องลงไปเล่นในฟุตบอลถ้วยรองของยุโรปก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับนายใหญ่เชอร์มันที่จะได้ใช้ขุมกำลังที่มีอยู่ทั้งหมดลงสนาม ทุกๆคนนะครับคงจะเห็นกันแล้วว่าเจอร์เก้นคล็อปมีการสลับสับเปลี่ยนขุมกำลังระหว่างทีมที่ใช้ในพรีเมียร์ลีกและการโรเตชั่นชุดใหญ่สำหรับโปรแกรมกลางสัปดาห์ทั้งในศึกคาราบาวคัพและยูฟ่ายูโรปาลีกยกตัวอย่างกราเฟนแบร์กกับฮาวิเอเลียตรวมทั้งนักเตะอีกหลายคนก็ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้โอกาสที่พวกนักเตะดาวรุ่งและแข้งตัวสำรองจะได้ลงสนามมีค่อนข้างยากตอนที่หงแดงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่สำหรับซีซั่นนี้การเล่นยูโรปาลีกทำให้ทีมสามารถใช้งานพวกนักเตะเหล่านี้ได้อย่างเต็มที่แบบไม่มีกั๊กบอสอาจเลือกทีมที่แข็งแกร่งที่สุดเมื่อทะลุเข้าไปในรอบลึกๆแต่ในรอบแบ่งกลุ่มการให้โอกาสผู้เล่นอย่างเบนดอต จาเรลคอนซาและโจโกเมสก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนอกจากจะทำให้ผู้เล่นได้พัฒนาฝีเท้าแล้วยังเป็นการเก็บความสดของพวกตัวหลักไว้อีกด้วย สี่ กองหลังเปราะบางเหลือเกิน สิ่งที่ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลค่อนข้างรู้สึกเป็นกังวลอย่างมากก็คือการที่พวกเขามักจะเสียประตูเร็วในฤดูกาลนี้ และนั่นทำให้ทีมต้องเจอกับงานที่สุดแสนยากลำบากในการพลิกสถานการณ์เพื่อที่จะคว้าการแข่งขันที่ต้องการให้ได้หงแดงมักจะต้องเจอสถานการณ์ตกเป็นรองคู่แข่งหลายแมตช์ ตั้งแต่เกมที่พบกับบอร์นมัธ นิวคาสเซิลและวูล์ฟแฮมป์ตันอย่างไรก็ตามสิ่งนี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงสภาพจิตใจของนักเตะลิเวอร์พูลที่พร้อมจะสู้อย่างเต็มที่และกลับมาคว้าชัยชนะได้สำเร็จสำหรับในเรื่องเกมรุกยังคงโดดเด่นเหมือนเดิมแต่เกมรับต้องบอกเลยว่าเปราะบางเหลือเกิน ซึ่งเป็นมาต่อเนื่องตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม และแน่นอนว่านี่เป็นสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปแอนด์โคต้องแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนเพราะบางครั้งการเจอกับทีมในระดับเดียวกันมันก็ยากที่จะพลิกสถานการณ์ได้อย่างไรก็ตามหากมองภาพรวมก็ถือว่าทีมยังคงสร้างมาตรฐานได้ดีแต่การต้องออกไปเป็นทีมเยือนและโดนยิงนำไปก่อนย่อมเป็นงานยากพอสมควรเลยทีเดียว ฉะนั้นช่วงพักเบรกทีมชาตินี่ถือเป็นโอกาสที่ดีที่เจอร์เก้นคล็อปจะได้ทำการวิเคราะห์เกมรับและหาทางปรับจูนเพื่อทำให้ทีมเสียประตูยากขึ้น ห้า แนวรุกสุดโหดแม้ว่าเกมรับจะเป็นปัญหาที่ต้องรีบแก้ไขแต่สวนทางกับเกมรุกเพราะทีมเล่นกันด้วยความดุดันและสามารถสร้างโอกาสได้มากมายและที่สำคัญพวกเขายิงประตูคู่แข่งได้เป็นว่าเล่นและแน่นอนว่านี่คือจุดเด่นของลิเวอร์พูลต้องรักษาเอาไว้ เมื่อเร็วๆนี้นะครับโคดี้ กักโปก็โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานแต่โชคดีที่ไม่ได้บาดเจ็บมากนักฉะนั้นต้องบอกเลยว่าซีซั่นนี้เจอร์เก้นคล็อปได้มีตัวรุกเกมรุกถึงห้าราย ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเพราะนั่นจะทำให้เขาสามารถปรับเปลี่ยนแทคติกได้หลากหลายและเหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆในแต่ละเกมจุดเด่นเรื่องเกมรุกของลิเวอร์พูลแสดงเห็นอย่างชัดเจนก็คือการที่พวกเขาสามารถยิงได้ถึง สิบแปด ลูกซึ่งมากกว่าไอเป็นยาอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับที่สองและอันดับที่สามตามลำดับขณะเดียวกันก็ยังยิงได้เท่ากับสเปอร์ทีมจ่าฝูงอีกด้วย นอกจากโมฮาเหม็ดซาลาห์จะยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องแล้ว เขายังเป็นผู้เล่นที่สร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมหลายครั้ง โดยปัจจุบันบังโมซัดไปแล้ว หก ลูกกับ สี่ แอสซิสต์จากการลงเล่นในทุกรายการ ขณะที่ดิโก้โจต้า ลุยดิอาร์ต ดาวินนูเยส โคดี้กัปโป ก็สามารถช่วยทีมได้ จนทำให้เดอะเรดซัดรวมกันไปแล้ว ยี่สิบหก ลูก ขณะเดียวกันนะครับทีมก็ยังมีผู้เล่นพรสวรรค์เรื่องเกมรุกอย่างโดมินิก สบอสไลน์ที่คอยรอจังหวะตะบันประตูจากแถวสองหรืออาจจะช่วยแอสซิสต์ให้กับทีมทั้งหมดนี้ถือเป็นทรัพยากรที่ยอดเยี่ยมมากๆที่ทำให้หงส์แดงสร้างโอกาสยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องครับ โดนอีกแล้วหงส์แดงเซ็งนะครับถูกจับเตะคู่แรกในวันเสาร์หลังพักเบรกทีมชาติ หงส์แดงลิเวอร์พูลสุดเซ็งหลังพรีเมียร์ลีกขยับเกมเยือนเรือใบสีฟ้าในเดือนหน้าไปเตะเป็นคู่แรกในวันเสาร์ซึ่งเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับในซีซั่นนี้ที่ลิเวอร์พูลต้องลงเตะเกมแรกในวันเสาร์หลังจากพักเบรกทีมชาติ โดนอีกแล้วลิเวอร์พูลของพวกเราครับยักษ์ใหญ่ในศึกเวทีพรีเมียร์ลีกมีเรื่องต้องให้หงุดหงิดกับโปรแกรมการแข่งขันอีกแล้วหลังลีกสูงสุดดันผู้ดีตัดสินใจขยับเกมที่จะบุกไปเยือนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ซึ่งเป็นเกมแรกหลังพักเบรกทีมชาติในช่วงเดือนพฤศจิกายน จากเดิมที่จะเตะกันในเวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น กลับมาเตะเป็นคู่แรกของวันในเวลา สิบสองจุดสามศูนย์ นาฬิกาหลังได้รับคำแนะนำทางด้านความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เดิมทีคาดการณ์ว่าเกมหงส์แดงบุกไปเยือนเรือใบสีฟ้าจะเลื่อนไปเตะกันในเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นาฬิกาแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่แนะนำให้ลงสนามกันณเวลาดังกล่าวเนื่องจากสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดความรุนแรงระหว่างแฟนบอลเกมดังกล่าวจะถูกเลื่อนมาเตะกันเป็นคู่แรกในเวลา สิบสองจุดสามศูนย์ นาฬิกาขณะที่เกมระหว่างเบรนท์ฟอร์ดกับอาร์เซนอลซึ่งเดิมทีจะเตะกันเป็นคู่แรกของวันจะขยับไปเล่นกันในเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นาฬิกาแทน ด้วยเหตุดังกล่าวนี้อาจสร้างความหงุดหงิดให้กับเจอร์เก้นคล็อปกุนซือหงส์แดงเพราะนักเตะต้องเดินทางไปรับใช้ทีมชาติทั่วโลกโดยเฉพาะจากแอฟริกาและอเมริกาใต้ จะมีเวลาเตรียมตัวหลังเดินทางกลับมาถึงสโมสรแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น นอกจากนี้เกมพบกับเรือใบสีฟ้าจะเป็นครั้งที่สามแล้วในฤดูกาลนี้ที่ลูกทีมของเจอร์เก้นคล็อปจะต้องลงสนามเป็นเกมแรกของวันเสาร์หลังจากกลับมาช่วงฟีฟ่าเดย์ขณะที่รวมแล้วสถิติของหงส์แดงที่ต้องลงเล่นเป็นเกมแรกของวันเสาร์หลังจากกลับพักเบรกทีมชาติในช่วงแปดปีนับตั้งแต่ที่กุนซือชนมันเข้ามาคุมทีมนั้นมากถึงสิบสี่ครั้งแล้วซึ่งมากกว่าอันดับที่สองอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ถึงแปดครั้งนะครับโอ้ยมึงแกล้งกูอยู่บ่ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
My head is